มาแล้วพี่น้องจ๋า มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะคะ แต่ว่าแดดออก เลิกงาน 4 โมงแลงค่ะ มื้อนี้สาวอีสานนะคะ เลยคิดว่าอยากสิเฮ็ดขนมให้ลูกๆจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ออกไปข้างนอกก็บ่ค่อยอยากออกไปนะคะ ลูกๆก็อยากเล่นอยู่ในบ้านนะคะ ก็เลยหากิจกรรมให้เพิ่นเฮ็ดจ้า เดี๋ยวเอาเนยออกมานะคะ ผึ่งไว้ให้มันอ่อนจั่งซี้ประมาณ 15-30 นาที เดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องเฮาไปหยอดกระป๋องขายพี่น้องจ๋า อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หยอดกระป๋องนี่นะคะ เพิ่นก็นำเอาไปรีไซเคิลนะคะ ส่วนเฮาก็ได้เงินพี่น้องจ๋านะคะ เฮาได้เงิน แต่ว่ามันจะออกมาเป็นใบสลิปเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ 3 บาท ถ้าคิดเป็นเงินเฮาเนาะ กระป๋องโค้ก กระป๋องเบียร์พี่น้องจ๋านะคะ ได้ใบสลิปออกมาแล้วนะคะ 26 โครน พี่น้องเฮาก็เอา 3.2 ไปคูณเบิ่งเด้อนะคะ ซื้อของแล้วๆนะคะ สิกลับบ้านก็เลยคิดว่าดอกไม้คืองามแท้นะคะ สีม่วงนะคะ คือสีที่สาวอีสานมักที่สุดเลยพี่น้องจ๋านะคะ สีที่ชอบมาก เดินทางกลับบ้านมาที่นี่พี่น้องจ๋า ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ กลับมาฮอดบ้าน กลับมาเฮ็ดขนมนี่ล่ะจ้า ขนมที่ชื่อว่า Chokladbollen นะคะ Choklad ก็ประมาณว่าช็อกโกแลตนี่ล่ะพี่น้องจ๋านะคะ Bollen กับตีเป็นภาษาไทยเฮาก็ว่าเป็นลูกบอลกลมๆนะคะ เอามาปั้นพี่น้องจ๋านะคะ เด็กน้อยก็สนุกสนานนะคะ ได้เฮ็ดกิจกรรมในบ้านนะคะ ส่วนพี่ชายนี่เพิ่นก็จะเป็นคนเรียบร้อยนะคะ เวลาเฮ็ดขนมก็จะบ่ค่อยหกบ่ค่อยเลอะนะคะ แต่น้องชายนี่คือเลอะเต็มพื้นนะคะ เบิ่งอย่างที่เห็นพี่น้องจ๋า <laughs> ขนมสองอ้ายน้องนะคะ เบิ่งเอาโลดค่ะ คนหนึ่งเป็นคนเรียบร้อยนะคะ คนหนึ่งก็ซนแหน่จักหน่อย หลังจากแล้วๆนะพี่น้องจ๋า เฮาก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เพื่อให้มันแข็งโตนะคะ เฮาอาจจะเอามากินมื้ออื่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลังจากนั้นมนุษย์แม่เฮานะคะ ก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินได้บัดพี่น้องจ๋า คล้ายๆว่าแพนเค้กบ้านเฮาล่ะนะคะ แต่ว่าสาวอีสานฝานพวก tomat บ่แม่น tomat เนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่ามันฝรั่งลงไปนำค่ะ แล้วผสมแป้งผสมไข่นะคะ อันนี้ก็คือเบคอนนะคะ หน้าตาออกมาก็จะคล้ายๆนี่ล่ะค่ะ ก็คือสเต็กก็คือบ่เชิงว่าทอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ของโปรดอ้ายน้องเพิ่นนะคะ กินกับแยมสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่ากินกับแยมลิงงอนนี่แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋านะคะ สองอ้ายน้องก็ขออย่างใหญ่เลยค่ะ กินแล้วกินอีกนะคะ คลิปนี้สาวอีสานลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ลาไปกับคลิปเด็กน้อยนี่ล่ะจ้า หวัดดีค่ะ